ครับ อึ่งเฮาเล่นปลา 2 กิโลครับ ครับ ชั่วโมงทอง 300 เล่นปลากิโลหนึ่งครับ ครับ ช่วงการแข่งขันครับ ตอนนี้ครับ เขาคิวสั่งครับ ยาวแล้วครับ ครับ อ้าว ไปส่ง ไปส่ง นี่ เอาของป๋าดิษตัวไหน 1.1 เกินไปขีดหนึ่งป๋า <laughs> บ่เป็นหยังครับ ปลาเฮาหลายอยู่ครับ ครับ นี่แหละครับ บ้วยตั้งแต่เริ่มการแข่งขันครับ เขาคิวยาวแล้วครับ นี่เขาคิวยาวครับ มื้อนี้ครับ เป็นแมตช์วันที่ 6 มีนาครับ วันที่ 3 เมษา แสนสี่หัว ให้ฟ้าวจองเข้ามาครับ ครับ ของเฮาครับ สิได้เข้าคิวสั่งครับ หันบ่หนาวครับ หันบ่หนาวครับ ทีมงานโกลายรอน้ำหนักปลานิลตัวนี้ครับ ครับ มาเร็วไป มาเร็วไปครับ มาเร็วไป เพิ่นเอิ้นสั่งปลาอยู่ท้ายบ่อครับ พุ่นครับ กำลังลังมาไล่ๆ อยู่พุ่นครับ หาครับ มาหนองบัวน้อย อย่างน้อยก็ได้อัดปลาแล้วครับ บ่ผิดหวัง ไปรับมาตะท้ายบ่อครับ อ้าว ข้างนี้ครับ พรานทองหนีบมาอีกแล้วครับ โอ้ สวายงามครับ สวายงามครับ 4.2 ครับ 4.2 ของทีมงานมิตรภาพฟิชชิ่ง โอ้ ลืม ปลา 1 กิโล ปลา 3 กิโล แล้วก็ปลา เฮาก็ให้ปลาซุมหมู่นี้ตัวละพันนะครับ 1 กิโลครับ ปลา 3 กิโล ปลา 4 กิโลครับ ตัวละพัน ตัวละพันครับ ครับ มื้อนี้ครับ ป๋าประอ้วนใส่เสื้อมั่นคง คิดว่าต้องมั่นคงอยู่แล้วครับ เท่าไหร่ก็ ครับ สปิวดาวรุ่งอุดรขึ้นมานำชั่วโมงทองครับ 1 กิโลครับ ขอบคุณสปิวดาวรุ่งครับ ที่มายืนให้คนอื่นเตะต่อไปครับ วันนี้สปิวดาวรุ่งแบ่งเป็นสองสาย สายหนึ่งไม่รู้ว่าไปบ่อไหน อีกสายหนึ่งมาหนองบัวน้อยนะครับ <laughs> ครับ นี่แหละครับ มาหนองบัวน้อยครับ เขาคิวสั่งครับ ครับ ครับ เอามาใหม่ครับ สติกเกอร์ เอาไปพร้อมก็ได้ครับ นี่ครับ มาใหม่ครับ โอเคครับ